สวัสดีค่ะ EP นี้เราจะเชื่อมต่อรักแร้กันค่ะ ก่อนเชื่อมรักแร้เราจะวัดขนาดของรอบอกเสื้อ แล้วก็รอบรักแร้ก่อนนะคะ ถ้าได้ขนาดตามที่เราต้องการ ก็เชื่อมเลย ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องขยายต่อนะคะ ตอนนี้ป้าถักเสื้อด้านหน้าด้านหลังมาได้8ดอกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้8ดอก ก็8ดอกก็ ประมาณ วัดจาก มุมแยกสีเขียวตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากไป อีกฝั่งหนึ่ง ได้40เซน ได้40เซนนะคะ ก็คือหรือไม่อย่างนั้นเราก็ เฉลี่ยแบบนี้ ความกว้างของ1ดอกนะคะ เอาจากตัว V นี้ มาถึงตัว V นี้ ก็ประมาณ5เซนนะคะ ก็ได้ประมาณ40เซนรอบอก รอบอกก็จะเป็น80เซนนะคะ หน้าหลัง รอบอกจริง ของป้า82เซนนะคะ ตอนนี้ที่ว่าวัดแล้วครึ่งอกคือ40เซนนะคะ ป้าจะเพิ่มจาก8เป็น9ก็1ดอกคือ5เซน40บวก5ก็เป็น45นะคะ เราเพิ่มหน้าก็ต้องเพิ่มหลังด้วยคูณ2ก็จะเท่ากับ90ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ จะใช้9ดอกนะคะ เราจะเพิ่มอีก เราจะถักเพิ่มอีก1ดอก ที่อกนะคะ หน้า1หลัง1รอบอกก็จะเป็น18ดอกนะคะ มาวัดฝั่งที่เป็นรอบรักแร้นะคะ คือฝั่งที่เป็นรอบแขน ที่เราจะเชื่อมรักแร้ฝั่งนี้นะคะ รอบด้านนี้ กางออก วัด จากมุม จุดทางแยกพอหนึ่งคอซีกทางนี้ มาถึงซีกนี้
เราก็เริ่มวัดจากมุมซ้ายไปทางมุมขวานะคะ วัดได้35เซนแขนเรามี1 2 3 4 5 6 7 7ดอก7ดอกคูณ5ก็ได้เท่ากับ35เซนนะคะ
แต่รอบรักแร้จริงของป้า39เซนนะคะ เมื่อกี้วัดได้ รอบ35เซนนะคะ ป้าต้องเพิ่มอีก1ดอกนะคะต้องบวกเพิ่มอีก1ดอกต้องถัก8ดอก เพิ่มอีก1ดอกก็คือ5 ซม. บวก35 5บวก35ก็คือ40 ซม.จะได้40 ซม.ถ้า40เซนนี้ ก็ใส่ได้นะคะถ้ารีดก็จะหลวมออก ไป ป้าจะถักเพิ่ม ด้านหน้านะคะ1ดอก ด้านหลัง1ดอกแล้วก็รอบรักแร้1ดอกแต่จะใช้วิธี ถักเพิ่มห่วงใต้รักแร้ค่ะ จะได้ตรงนี้เพิ่ม1ดอกจะถักเพิ่มแค่1ดอกนะคะ ด้านขวา1ดอกแล้วก็อีกซีกหนึ่งแขนอีกข้างหนึ่งแขนด้านซ้ายก็เพิ่มอีก1ดอกนะคะพอเราเพิ่มตรงนี้1ดอกก็เท่าช่วงอก1ดอกนะคะนึกภาพตามนะคะก็ตรงนี้ก็จะขยายออกวงแขนเรา มาช่วงนี้ก็เท่า กับว่าเราเพิ่มอีก1ดอกนะคะ แล้วรอบอกเราก็จะได้ทั้งหมด18ดอกนะคะแล้วก็รอบแขน จาก8จาก7ก็เพิ่มอีก1เป็น8ดอกค่ะ เพื่อนจะใช้วิธีถักขยายเพิ่มดอกแบบที่ทำมาก็ได้นะคะพอได้ขนาดที่ต้องการทั้งแขนแล้วก็ อกก็จับเชื่อมเลยถักเชื่อมตรงนี้ติดกันเลย ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่ จะทำให้ดูจะเป็นลักษณะนี้นะคะตรงนี้ ช่วงตัวช่วงแขนตรงนี้เราก็จะถักห่วง เชื่อมระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนะคะช่วงนี้ จะทำให้ใส่สบาย ไม่รั้งค่ะเวลาใส่ หลังจากที่เราได้จำนวนดอก ที่เราต้องการนะคะแล้วเราจะเชื่อมรักแร้ให้เราถักแถวตัว V ก่อนนะคะ ถักแถวตัว V ขึ้นมาตลอดแถวเลยนะคะทั้งทางด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แขนสองข้างนะคะ บนรอบ ถักมาจนชนแถวที่เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็จะเริ่มถักแถวใหม่ เราจะเริ่มที่งานด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ แถวใหม่ที่เราจะถักก็คือแถวสองกลีบนะคะ คือแถวสองกลีบ ขึ้นโซ่3 1 2 3แล้วก็โซ่1ต่อไปก็ถักกลีบ2กลีบ โซ่สอง ให้ถักลายนี้ยาวไปจนถึงมุมอีกข้างนะคะแต่ยังไม่ข้ามไปถักทางแขนนะคะ ให้มาจนถึง ที่นี่ค่ะ ที่ตรงนี้ ถึงดอกมุมอีกข้าง ทำสองกลีบ จากนั้นก็โซ่หนึ่งนะคะ ลง พอหนึ่งคอ ต่อไปก็ ถักห่วงนะคะ 1 2 3พอสองคอ ใครจะแทงตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวก สี่ห่วง ได้ครบ10ได้ครบ4ห่วงเดี๋ยวเราก็จะไปเชื่อมกับ ด้านหน้า เสื้อพับมาให้ดีๆนะคะอย่าให้บิด ให้มันอยู่ซีกเดียวกันเวลา จากนั้นเราก็ เชื่อมต่อ จับมาอย่างนี้ เราจะเชื่อมตรง ทางแยกนี้นะคะ ที่พอหนึ่งคอ อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ใส่ marker ไว้นะคะ จะได้จิ้มถูก ไม่พลาด ออกมาแบบนี้ เอาใหม่ เกะกะ ไม่ใส่ก็ได้ก็บาดมือ พอใส่ก็เกะกะไม่ชิน ทำมาอย่างนี้ก่อน เหลือ2ห่วงไว้นะคะ แล้วก็จับ มา เชื่อมต่อกับ ตรงนี้ที่เป็น คอหนึ่งคอเราถัก คอหนึ่งคอขึ้นมาก่อน เหลือ2เหลือ3นะคะแล้วรวบ ป้าอยากให้ตรงนี้เขาไม่กิ่วนะคะ ให้กลืนกันแบบนี้ แล้วก็เหมือนกันอย่างนี้ เมื่อกี้ถ้าเรารวบเสร็จก่อนแล้วเรามาต่อ มาถักคอหนึ่งคอ มันจะเป็นรอยกิ่ว โซ่หนึ่งแล้วก็ ถักกลีบ สอง ต่อไปก็ถักลายตาม แพทเทิร์นตามผังนะคะ ถักยาว ตลอดจนถึง ด้าน อีกด้านหนึ่ง ถึงมุมอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ ถักสองกลีบ โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงพอหนึ่งคอ ที่มุม ต่อไปเราก็ ตรงนี้เป็นสุดแล้ว ก็จะข้ามมาทางนี้แล้วนะคะ ถัก ห่วง4ห่วงค่ะ เมื่อถักมาได้3ห่วงนะคะ ห่วงที่4เราก็จะไปเชื่อมกับอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านหลังตอนเราเริ่มงานนะคะ โซ่3คอ2คอ แล้วก็ทำห่วง ปลดครั้งที่1ครั้งที่2ก็จะเหลือเอาไว้2ห่วง จากนั้นก็เราจะมาต่อกับด้านหลัง ทางด้านหน้างานนะคะ นับ1 2 3 แล้วก็ แทงลงไปเราก็ดึงผ่านนะคะจบเดี๋ยวล็อกก่อน ล็อกงานไว้ก่อน ก็จะจบแถวนี้นะคะ มา ต่อไปก็จะเป็นแถว4กลีบนะคะ จาก2แล้วก็เป็น4เมื่อคู่ ถักโซ่ล็อกเอาไว้เดี๋ยวเอาออกก่อนนะคะ เราจะเป็นแค่นี้แหละค่ะเราก็เลื่อนต่อไปเราจะเลื่อนมาที่นี่เราจะมาเริ่มงาน4กลีบตรงนี้นะคะเลื่อน ครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็1 2 3แล้วก็ กลีบที่1 2กลีบที่2กลีบที่3กลีบที่4ตรงนี้เป็นจุดเริ่ม ใส่ marker ต่อไปก็ถัก ตามลาย โซ่1 2โซ่2ที่แถวนี้จะเหลือ3ช่องนะคะ4กลีบ แถวนี้ก็จะเป็น4กลีบกับโซ่3ช่อง โซ่2ทำแบบนี้นะคะไปตลอดแถว จนถึง ตรงนี้ก็ถัก4กลีบ ถึงดอกที่เคยเป็นมุมนะคะตอนนี้ไม่เป็นแล้ว4กลีบก็จะออกมาอย่างนี้ต่อไป เราจะถัก ข้ามไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ถักบนห่วงที่เราทำเชื่อม ดักแร้ไว้โซ่ก่อน1 2ลงตรงกลาง กลางห่วง1 2 ตรงนี้ใส่เป็น3ไปเลยนะคะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะลัง1 2 3 3มาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่2ตรงนี้2ตรงนี้3จะ2ก็ได้นะคะป้าเอา3กลัวห่วงลัง ก็2กลีบเป็นฐานก็ถัก4กลีบ ข้างบน โซ่2ต่อไปเราก็ถักตาม ผังลายนะคะถักตามผังลายเหมือนเดิมค่ะ4กลีบกับโซ่ช่องโซ่3ช่องนะคะ ถักยาวจนถึงที่นี่ ถึงดอก กลีบ2กลีบตรงนี้นะคะเราก็ถัก4กลีบ 1 2 2 3 4โซ่1 2ลง ห่วงถัดมานี้ต่อไปนี้โซ่3ใครทำโซ่2ฝั่งทางนู้นทางนี้ก็ต้อง2นะคะทำให้เหมือนกัน โซ่3 1 2 3ตรงนี้เราก็ได้3ช่อง1 2 3เหมือนกันกับทางนี้1 2 3ก็จะ1 2 3นะคะ1 2เหมือนกันต่อไปนี่ก็ปิดแถวโซ่2ก่อน แล้ว แทง ทะแยง ผ่านตรงจุดรวบ แล้วก็ดึงผ่านมาแบบนี้นะคะ เราดู เดี๋ยวเราดูอีกด้านหนึ่งนะคะตรง ที่เราเชื่อมแขน ตรงนี้เราก็1 2 3 3ห่วงลายก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่ แถวต่อจาก4กลีบก็เป็นแถว9หลัก เราก็จะ เลื่อนห่วงนะคะ ให้มาอยู่ ในช่อง เพราะตอนถักหลัก พอ1คอ หลักเขาอยู่ในช่องโซ่นี้นะคะเราก็ต้องเลื่อนเข้ามา ด้านในก่อน หนึ่งครั้งแล้วก็1 2 3เริ่มด้วยโซ่3เท่ากับพอ1คอหลักแรก เท่ากับพอ1คอหลักแรกนะคะต่อไปก็โซ่1แล้วก็ลงพอ1คอไปอีก1 6 7 8โซ่1ก่อนนะคะ แล้วก็พอ เท่ากับว่าในนี้3แล้วนะคะต่อไปก็โซ่1ทำช่องละ3หลัก ลายนี้ตอนจบแถวจะไม่ได้จบที่เดิมนะคะเหมือนตอนที่เราทำช่วงแยกช่วงบนนะคะ เวลาจบจะเลื่อนไปเรื่อยๆ โซ่2แล้วก็ พอ1คอ9หลัก ถักตามผังลายนะเหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่มีอะไรแถวนี้ถักตามผังลายนะคะ ถักจนถึง ตรงนี้ก็เป็น9หลักแล้วเดี๋ยวทำตรงนี้ให้ดู เมื่อถักได้9หลักเราก็จะ ถักโซ่2แล้วก็ตรงนี้เป็นช่วงใต้ท้องแขนที่เราถักห่วงเพิ่มนะคะเราก็จะลงตรง ช่องที่2 1 2 3ลงช่องที่2ช่องกลาง1 2จากนั้นก็โซ่2แล้วก็ ตรงนี้ฐาน4กีบ เราก็ถัก9หลัก6 7 8 9 1 2โซ่2ต่อไปก็ลง หลักลงช่องที่2ต่อจากดอกนี้ เราก็ถัก เป็นดอก9หลักในแถวนี้นะคะ ถัก ยาวมา จนถึงดอกนี้แล้วเราก็จะปิดงานแถว9หลัก ตอนนี้เราก็ถักวนมาจนถึงดอกที่อยู่ จะข้ามมาตรงใต้ท้องแขนแล้วนะคะเราก็ใส่9หลักเหมือนกันกับฝั่งทางเมื่อครู่นี้นะคะ ถักโซ่2ค่ะ ตรงนี้ที่ห่วงเราก็ โซ่2เราทำตามแพทเทิร์นเลยค่ะ ข้างล่างมี3ห่วงเราก็ใส่ ลงคอทอตรงห่วงตรงกลางนะคะห่วงที่2จากนั้นโซ่2แล้วก็ปิดงานปิดแถว9หลัก1 2 3นับขึ้นมาห่วงโซ่ที่3แล้วก็แทงนะคะ ดึงผ่านค่ะ ก็ จบแถวนี้นะคะ แถวที่เป็น9หลัก EP ต่อไปเราจะถัก แถวตัว V นะคะ EP นี้ป้าจะถักเสร็จแค่เพียงแถวนี้นะคะ ติดตาม EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ